ไปเลยไปเลยอ่าจ <trans l att> ้ะค yeah! ือฮุบเอือกฮุบเอือกยู่วันนั้นบ่ดนี้มันโบไบท์เอาไม่ไบททั้งซอยหนึ่งกว่าตะดามซอยอ่าจะเนี่ยฮะทั้งซอยเนี่ยฮะดึงไมปไบทได้ฮะฮุบเอือกฮุบเอือกอยู่ฮะคคือนนห่ะ มันนั่นก็เอาไม้พุ่นย่างไปพังหน้าไปให้ตาดอนดึงไม้เข้าพังทั้งไปเลือนนะทั้งไฟใช่ที่ทั้งนี้ใช่สีฮอดแล้วสีฮอดพั้งละไปเลยไปเลย <c oughs> ม่ให้ลากตัว <c oughs> หใหญ่าเลยห้ลักตุ้งนี้จ <c oughs> ้างก็ไม่ไป ขนาดแพนในน้อยยังดึงบบไปบ่ฮะพวกฮุบเอื้อฮุบเอือเอ้ออยูออ่แต่ฟังดึงแหง้แหงๆไ,ไ,ไปอยู่ดึงเอาง่ามไม้นะเข้ากระตูน้ำเออจ้องง่ามไม้แหละดึงเข้า ไปมาใช้ต้นไม้คือเก่าคุณเด้อเจ้าก,ก็ดึงพุทไม้แล้วดึงเขาไปมาใ์เใส่เงามันจ่วางเก่าหันก่เก่าวะ่ะเออ,อก่อนเก่าไดยมันลุดเฮาองไปได้มาเฮ็ดอีกเลโชคดีเลยลุด,ลดบัดน,นี้ Cây hái hết của rồi bưng cứ cứ phồn chỉ tốt hết. cầm lăng. Cầm lăng mới เปิด nam vô. น้ำถ่วมปย่างเปิดแล้วเดอ้อ,อน้ำออกหรือ,อยังออกแล้วออ ต,ออต่อนย,ออยังอังเป่าโอเค,อเอเคขณะนี้น้ำขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม